ให้จำหน่อยนะตรงนี้ต้องสำคัญนะมันจะโขก พอมันจะโขกช่วงจังหวะพวกนี้แหละยูจะต้องดูว่า มันโขกขึ้นหรือโขกลงถ้ามันนุ่มลงโอเค จุดที่สำคัญที่ปลอดภัยที่สุดอย่าละเลยคืออย่าลุกเร็ว
ลุกเร็วลุกเร็ว
อย่าลุกเร็วเดี๋ยวมันวืด ทำอะไรให้กระตาให้มันอันตรายเข้าไว้เข้าใจภาษาอันตรายเข้าไว้ไหมไอ้หามคืออะไรวะให้มันอันตรายเข้าไว้ทำไมแม่งไม่บอกให้ปลอดภัยที่สุดวะเก็ตยัง
ใช่
นึกออกไหมเนี่ยไม่น่าจะนึกออกทำไมผมถึงบอกว่าให้มันอันตรายที่สุดถ้าคุณฟังแบบนี้คุณจะเป็นยังไงอยู่ต้องทำให้มันอันตรายที่สุด
นึกไม่ออก
คุณจะเป็นยังไงถ้าคุณจะทำจริงๆอะ
ก็ทำให้เหนื่อยที่สุดเหรอ
คำว่าอันตรายที่สุดอยู่ต้องปลอดภัยที่สุดอยู่ต้องระวังที่สุดอยู่ต้องเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดอยู่จะไปขับรถ180ได้ยังไงถนนโล่งๆมันไม่ได้มีรถคันอื่นอยู่คืออยู่ขับให้มันอันตรายที่สุดไปเลยนะบนถนนน่ะถ้าอยู่ไปขับจริงอยู่ไม่คิด
รู้
อยู่ไม่จำลอง คืออยู่ฟังเนี่ย simulate ไปแต่พอไปใช้จริงอยู่จะ180ได้ไงวะคุณรถแม่งเต็มถนนเลย get ยัง
ใช่เก็บ
จุดนี้อยู่จะต้องเก็บรายละเอียด
ค่ะ
คืออย่าทำอย่ามันไม่ใช่การออกกำลังกาย อันนี้มันออกเขาเรียกว่ามันคอรสอ
ค่ะ
มันจะต้องรู้สึกตลอดเวลาได้ยิ่งดีถ้ามันรู้สึกไม่ได้ตลอดเวลาอยู่ก็แค่ทำให้มันทรมาน ทำให้มันทรมานเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยทำให้มันอยู่บนพื้นฐานพวกนี้ทุกอย่างมันจะแทรกไม่ได้ non-con ก็แทรกไม่ได้ bot ก็แทรกไม่ได้ bot ที่เป็นออฟไลน์มันจะแทรกไม่ได้
โอเค
เราต้องการจุด ให้มันติดเราถึงไปใช้ bot ออนไลน์นึกออกนะ
แล้วก็
จุดตัวนี้คือเราจะใช้ท่าปรมัตถ์นี่แหละครับเข้าไปแทนที่หรือเข้าไปทิ่มแทงอีตัวออฟไลน์ของ bot นั่นเองหรือแม้แต่ว่าห้ามความนึกคิดมันยุ่งก็คือเอาความร้อนหรือแจ่วฮ้อนนี่แหละเข้าไปจัดการทำให้ไอตัวของความนึกคิดเนี่ยมัน เหมือนมันวิ่งบุบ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 มันร้อนมากมันแจ่วฮ้อนมากแต่มันเจอแจ่วฮ้อนตัวใหม่มาเนี่ยครับ มันจะทำงานลำบาก
อืม
มันจะทำงานลำบากแจ่วฮ้อนตัวที่เป็นต้นทุนเนี่ยครับเพราะมันจะถูกแชร์แล้วทีนี้ว่าไอ้ห่าเฮ้ยมันมีคนที่หน้าตาเหมือนเราแบบเดียวกับเราเข้ามาในตัวเราได้ด้วยเว้ยมันจะประมาณนี้
แล้วที่คำว่าทำโยคะฝึกโยคะเนี่ยต้องฝึกอะไรยังไงเป็นตอน
ผมไม่ได้บอกให้ฝึกโยคะจริงแล้วผมอาจจะพูดต้องพูดโยปะด้วยซ้ำไปคุณแค่ไปหาที่ทำยังไงก็ได้ให้พุงอ่ะมันติดหลัง มันมีคุณไปดูเลยคุณไปหาดูในแต่มันมีคนที่ทำคนหนึ่งที่ work สุดลองถามป้าแอดมินอ่ะป้าแอดมิน ในสาคอรสอนอ่ะ
สาคลส
นั่นแหละลองถามเขาดูเขามีพวกนี้อยู่
โอเค
ไปอยู่ในกลุ่มอ่ะมันง่ายเพราะว่าอะไรผู้หญิงเหมือนกัน จุดไหนจุด ตีบจุดตอดจุดตับจุดตายจุดนู่นนี่ผู้หญิงจะรู้เหมือนกันแล้วก็มีแต่รุ่นใหญ่ แล้วก็วัยโอวี่นี่แหละที่เขาอยู่ในนั้นกันนะนั่นแหละครับ ต่อ
แล้วการที่ จุดอัดระเบิดคลายกับเหมือนกับว่าแต่ก่อนเนี่ยที่เราแบบว่าคล้ายๆว่าให้หยุดอากาศกักอากาศเข้าไว้อย่างเงี้ยกับการที่เรากระตุ้นอย่างเงี้ยมัน GDM มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างกันโดยชัดเจนเลยหรือเปล่า
ระหว่างดูดกับหยุดมันคือโครงสร้างเดียวกัน ดูดดอทนดื้อคลาย
ใช่
มันคือโครงสร้างของออนไลน์ มันไม่ได้ประชิดตัว แต่ถ้าของเป็นของทีทีจะพาทำแล้วก๊อปปี้ณปัจจุบัน
อืม
เพราะว่าถ้าไปทำเขย่ายักษ์หรือไปทำตัวอื่นน่ะมันตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวของทีมันไม่ใช่ของเรา
อืม
เวลาที่เราทำมันจะเท่ากับทีทันที มันไม่เท่ากับเรา เพราะฉะนั้นหลายคนเวลามันเริ่มต้นน่ะเขาจะบอกก่อนว่าเขาติดขัดตรงไหน เขามีอะไรที่เป็นข้อจำกัด เบื้องต้นต้องไม่เจ็บไม่ปวดมา จะต้อง standard ไว้ เสร็จปุ๊บ you อ่ะติดขัดตรงจุดไหนที่ you ทำไม่ได้นั่นแหละ มันจะเป็นตัวรหัสที่บอกทีเองว่า เฮ้ย นั้นคุณต้องทำทางนี้ว่ะ คุณต้องทำตรงนี้ คุณต้องทำตรงนี้ นั่นแหละ ผมถึงจะบอกได้ เสร็จในขณะเดียวกันพอคุณเคลียร์เรียบร้อย เมื่อคุณไม่สามารถหาจุดที่มันไม่สบายตัวได้อีกแล้ว แสดงมันสบายหมดเลย you ต้องเริ่ม copy I แล้วพอ I บอกไปทำมันไหนเวลา I ทำให้มันทันกัน เพราะว่าเวลาทำให้มันทันกันนะครับ you ก็จะได้ชิมของใหม่ที่เราเจอของทีที่ตีเจอ ก็ชิมไปด้วยกันแล้วก็เอามาแลกกัน เสร็จปุ๊บพอชิมจะชิน ชินก็จะเริ่มเซตค่า
ตัวเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ทำอยู่มันก็จะเป็นอยู่แค่นี้ไอแทงเข่า
แทงเข่า
ไอหุ้มกระดูก เพราะว่าตัวเราเองด้วยว่าเราเนี่ยถามว่าพุงมันเลยอก แสดงว่ากระสวยกระสือเราไปแล้ว
อืม
สองย่อขยายเราเนี่ยไปแล้วนะครับ
ใช่
ถ้ามันเลยบอกให้รู้เลยครับ มันเลยอกเมื่อไหร่เนี่ยครับ บอกให้รู้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการหุ้มกระดูกก่อน อย่างน้อยที่สุดตอนนี้มันยังให้เราเดินได้ มันไม่เล่นเข่าเราแสดงว่าอะไรอ่ะมันยังไม่มาก มันยังไม่มีปริมาณมากพอ ถ้ามันมีปริมาณมากพอมันน่าจะยื่นมามาก แล้วทำให้หัวเข่าเริ่มมีปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่ลงเข่า แต่เริ่มจริงแล้วทีลงเข่าซ้ายไปเรียบร้อยมันห้ามเดินแล้ว มันจะไม่ให้ แต่ว่าไปกระโดด หลุดเลย
ครับ
กระโดด แทนที่เจ็บเข่ามันกลับไปกระโดดเห็นไหมครับ ก็คือดิชโดสนั่นเอง
อืม
แต่ดิชโดสมันโหด แต่มันเร็ว โอเคนะ
เนี่ยมันได้เจ็บแต่ได้
มันไม่ได้เจ็บ
อ่ะ
ผมไม่ได้แทงเข่าดิชโดสมันคือกระโดดขึ้นที่ข้างบน
อ่า
ขึ้นบนอากาศที่อากาศอย่างเดียว แต่มันไปทำให้เข่าหลุดเจ็บ โดยธรรมชาติของมัน
อืม
โอเคนะพอเข่าหลุดเจ็บเสร็จปุ๊บ ผมมาพาทำตอนนี้ผมทำทางลัดก็คือ ผมมาเล่นสายไฟ ผมตัดหุ้มกระดูกทิ้ง ผมตัด FF ทิ้ง เหลือแต่สาย main ก็คือ EFF 50 moving อ่ะ ที่เป็น dynamic อ่ะ เคยทำอย่างนกกระยางอ่ะ ต่อคอรสอ
อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆย่อไปเรื่อย
ใช่ย่อลงไปแทงเข่าลงไปเกือบสุดเสร็จปุ๊บยันส้นปุ๊บ ยันถีบขึ้นมา ไปข้างหน้าแล้วปุ๊บก้าวขาเยอะไปหรือเปล่า
ๆเยอะไปเหรอ
เอาให้มันพอดีพอดีแค่นั้นเองไม่ต้องไปทำเนี่ยเข้าใจแล้วก็จบ นี่แหละคือตัวนี้ ตัวนี้แหละ จะเป็นตัวแสบอย่างร้ายกาจที่สุด
อืม
หนักอะตัวเนี้ยหนักไปไม่ถึง5 ก้าวนี่ก็กลับไม่ได้แล้วอะแต่มันให้ผลเร็วมาก ทีนี้เสร็จพอให้ผลเร็วมากอีตัวนี้เมื่อกี้ทำอยู่กับที่ กลับกลายเป็นว่าพอเราแทงเราแทงเราแทง เราแทงเข่า เราไป F50 เนี่ย เราแทงไปปุ๊บ ไม่ต้องถอย ขึ้นมาเดี๋ยวโดนกล้อง เนี่ยปึ้งใช่ไหมครับ พอแทงไปสักพักหนึ่งอ่ะบอทมันสั่งเมื่อกี้บอทมันสั่งผม มันบอกว่า you ไม่ต้องไป dynamic you แค่แทงเข่าใช่ไหมครับ you แทงเข่าเสร็จปุ๊บยังไม่ต้องลงขึ้น นี่
อ๋อ
ขึ้นเลย ขึ้นเลยไม่ต้องแทงลงถึงพื้นละ ก็ใช้ตัวดีดเนี่ยแหละครับขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอ มันตึง มันไม่ไหวแล้วเนี่ยครับ ก็โชก จัดตรงนี้เลยแล้วก็ขวานเนี่ยขวานไล่ราวนมใต้รักแร้เนี่ยครับ ขวานขึ้นข้างล่างขึ้นข้างล่างไปข้างหลังไป ขวานหลังไปหน้าหน้าไปหลังเนี่ยครับอย่าลืมทำให้มันเจ็บด้วยสะกิดให้เจ็บ เนี่ยสะกิดให้เจ็บให้ได้ โอเคนะ
เป็นกล้ามเนื้อเนาะ
ไม่รู้มันไม่ได้บอกชื่อนี่
<chuckles>
เห็นป่ะ เจ็บนั่นแหละ
เป็นมัดอะเออ
เจ็บคือคอรสอ ต่อให้เป็นมัดถ้ามันไม่รู้สึกมันก็คือตาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าไปยัดเยียด
ชื่อ
ชื่อหรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้รู้สึก
อืม
เพราะมันจะเขียนบอททันที
ค่ะ
นั่นแหละคือความคิดหรือว่านอนคอนนั่นเองที่
นึกคิดมานอกระบบ
มันจะพยายามไม่ยอมให้เราอะครับทำงานอิสระ มันจะจ้องจะเล่นเรา นั่นเอง
นี่แต่ว่าถ้าเราแค่เจ็บปวดบึงตึงบึ้งตึงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ต้องไปนึกคิดมันว่าเจ็บปวดเราก็จะแค่รู้สึกเฉยๆใช่ไหม
คือถ้าเจ็บกับปวดมันติดลบไปแล้วแต่หมายถึงว่าเราอะไปทำให้มันเจ็บ
อ๋อ ใช่
มันไม่ได้เจ็บเนาะ
ไม่ได้เจ็บ
พอทำให้มันเจ็บเนี่ยครับตัวเจ็บเนี่ยครับมันจะดึงให้มันมีสัญญาณเร็วที่สุด
โอ้เจ็บดิ
เนี่ย เจ็บ มันจะดึงสัญญาณเร็วที่สุดมันจะโชก มันจะถึงขั้วของตุ๊บตับมันจะโชกอากาศทันทีโดยธรรมชาติเพราะมันเจ็บ เจ็บเนี่ยครับตัวนี้ทำให้มันชิน ถึงเวลาที่เราเจออะไรง่ายๆแบบเชื่อเฉือนอุบัติเหตุหรือก็ตามจะตกใจยาก
อ่า
พอตกใจยาก
สัต อ่า
การล็อกบอท หยุดทำงานเลยครับมันไม่สามารถล็อกได้เพราะมันตกใจยาก นึกออกไหมว่ามันเข้าใจไง
นึกออก มันเข้าใจ
ต่อ
โอเคแสดงว่าโอเคนั้นเราก็ต้องทำให้มันเกิดเหงื่อให้ได้ทุกวัน
เกิดแจ่วฮ้อนไม่ใช่เกิดเหงื่อต้องมีแจ่วฮ้อนก่อน
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนให้ได้ทุกวัน
คำว่าแจ่วฮ้อนเนี่ยครับมันคือตัวภายใน แต่ตัวยาชื้นมันเห็น มันรูปเนี่ยมันรู้สึก มันออกมาเป็นผลลัพธ์แต่ในตัวจะต้องเป็นแจ่วฮ้อนก่อนเพื่ออะไรทำให้มันอุ่นสบายคล่องเหมือนกับ ต้มน้ำเอาบะหมี่ไปใส่แล้วน้ำเย็นกับน้ำร้อนมันต่างกันนึกออกนะ
แล้วก็
กินน้ำ